นี่คือเราเอง หลายคนสงสัยว่าเราทำงานอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง เราเป็น Sales and Marketing บริษัทเกี่ยวกับสุขอนามัยภายในบ้าน ก็พวกฉีดพ่นฆ่าเชื้อดูดไรฝุ่น ทุกอย่างเลยครบวงจร แล้วเราก็ต้องคอยทำคอนเทนต์ไว้สื่อสารกับลูกค้าด้วย คิดโปรโมชั่น คิดแผนการตลาด และเราก็เป็น เอ อี บริษัทเอเจนซี่ที่ทำกิจกรรมทางการตลาดแบบครอบจักรวาล ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เอ่ยใดๆเอ่ย พี อาร์ ให้ลูกค้าเอ่ย จัดงาน meeting อีเวนต์ต่างๆ เราก็รับหมด บางทีมันก็มีจังหวะที่สมองมันตื้อคิดไม่ออกนะ เราก็จะชอบไปเดินเล่นกับพี่เรา เพราะว่าเราจะชอบไปดูนั่นดูนี่ให้หัวมันโล่งๆ ซึ่งไอ้ดูของกูอ่ะ มันดูจริงๆนะ เนี่ย คือกูจ้องมองทุกอย่างอะ แล้วเดี๋ยวกูก็จะคิดอะไรออกเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็น content creator ด้วย รีวิวสากกะเบือยันเรือรบเท่าที่จะทำได้ ทำคอนเทนต์เล่นเกมให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนมีความสุข ทั้งหมดเนี้ย มึงเห็นกูรวยยังล่ะ ชีวิตยังบัดซบอยู่เลย ถ้าอยากมีชีวิตดีๆ สิบสี่ พฤษภาคมนี้อย่าลืมไปเลือกคนดีๆเข้าสภานะจ๊ะ ไปละค่ะสาว บาย